สวัสดีค่ะเพื่อนๆที่น่ารักของแอดยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง LISA yaah Very วี ไอ พี แอดสิงจำมาแล้วค่ะเพื่อนๆกับการเล่าข่าวสไตล์ feel เพื่อนไม่เลื่อนผ่านถ้าชอบ energy ของแอดและรักลิซ่าก็กดไลค์กด subscribe และสมัครสมาชิกช่องเพื่อ support พวกเราไว้จ้าเลย ขอบคุณสำหรับทุกการสนับสนุนในทุกช่องทางเลยนะคะกราบค่ะ The outfit, the face card and the hair. Oh my god ลิซ่าสวยมาก สว่างวาบออร่ากระจัดกระจาย ตั้งแต่น้องโบกมือทักทายที่หน้าประตูโรงแรม ยิ้มแก้มก้อนมาแต่ไกล สีสันสดใสมากเวอร์วันนี้น้องมาในลุคหน้ามาตุ๊กตาบาร์บี้ที่cutie ที่สุด น่ารักน่าหลงใหล I love her fashion taste. คำว่าน่ารัก luxury มารวมอยู่ในตัวคนคนนี้แล้ว ยิ่งตอนเดินเข้างานก็คือโคตรโดดเด่น ไม่มีการคุมโทนขาวดำอะไรทั้งนั้น น้องลิซ่าของฉัน สีสันครบมาก ผมเป็นลอนสีบลอนด์ทอง ปกเสื้อเป็นโบสีม่วง bra top ข้างในสีเหลือง คาดเข็มขัดเอวสีเทา แล้วตบจบเข้าด้วยสีแดงที่กางเกง ใส่สั้นจุดเลยเออ เป็นรสที่สุด ชุดนี้แม่ให้ต้องยกให้มันสิบสิบสิบมันน่ารักกลมกล่อมดูเป็นมิตรมากที่สุด งั้นเรามาลงลึกในรายละเอียดลุคนี้กันดีกว่าค่ะ เริ่มที่เสื้อคาร์ดิแกนถักลาย ด้วยไหมพรมสีพาสเทลหวานๆที่ผสมผสานเข้าทุกเฉดสีพร้อมมีลายถัก texture ที่อ่อนช้อย ตัวเสื้อถูกออกแบบให้มีความเป็นคลาสสิกผสมโมเดิร์นที่มีลูกเล่นเป็นดอกไม้ถักไว้ตรงช่วงคอทำให้ลุคนี้ดูมีทั้งความ soft หวาน และเหมือนงานศิลปะงานฝีมือไปพร้อมๆกัน match เข้ากับ bra top ด้านในสีเหลืองมัสตาร์ด เป็นการเพิ่ม layer ที่ชาญฉลาดสมวัย ดูมีมิติแบบใสๆเซ็กซี่นิดๆ แต่คงความหรูหราไว้ได้อย่างลงตัว ตัดภาพมาที่ช่วงเอว กับเข็มขัดลายตาราง ที่เน้นสัดส่วนเอวคอดของลิซ่า แถมช่วยมา balance โทนสีให้อีก ฉีกจากความหวานเป็นสาว glam ขึ้น เล่นโทนสีเข้มขึ้น ลุคนี้จะได้ไม่ดูเรียบจนเกินไป ส่งให้คนใส่ ดูมีความสนุกสนานเป็น fashionista ซึ่งส่งรับเข้ากับกางเกงสีชมพูแดง ขาสั้นตัวแรงตัวนี้ จุดโฟกัสมันอยู่ตรงนี้ค่ะ กางเกง knitting ที่ถักลายอย่างเนียบนิ่ง shocking pink สีชมพู ฉันชอบความ contrast นี้ มันดูมี taste ดี และที่สำคัญงานฝีมือถักไหมขึ้นลายแบบนี้ แสดงถึง signature ความเป็น craftsmanship ของ LOUIS VUITTON ด้วยนะคะ ความละเอียดประณีตเป็นมืออาชีพมากๆ เลือกใช้เส้นไหมได้ดูนุ่มขึ้นฟู รู้เทคนิคการถักไม่มีผิดพลาด งานพรีเมียมแบบขั้นสุด ลิซ่าใส่แล้วดูเป็นสาวแสนซนขี้เล่น แอบทะเล้นแบบเซเลบสาวไฮโซ แถมโชว์ความเป็นเอกลักษณ์ของแบรนด์หลุยได้อย่างดีเยี่ยมเลยค่ะ และในส่วนของ Accessory นั้นก็เป็นสร้อยโซ่ แอ ล วี Signature ที่ร้อยเม็ดไข่มุกเข้าไป มีดีไซน์ให้เป็นสร้อยเส้นยาว เรียกได้ว่าเติมเต็มกลิ่นอายของ French Elegance ได้อย่างชัดเจน ภาพรวมก็คือ luxu แบบไม่ตะโกน แต่ขับบุคลิกของลิซ่าให้โดดเด่นแบบสุดๆ เป็นการเล่น layer สีที่มีความ classy luxury และชิคเกรเข้าไว้ด้วยกัน ลิซ่าสะท้อนความเป็น Louis Vuitton Girl ที่กล้า match เสื้อผ้า กล้าเล่นโทนสีที่ยังคงความหรูหราเอาไว้ และสนุกไปกับการแต่งตัวให้เต็มที่อย่างไม่มีขีดจำกัด ลิซ่าเปรียบดังเทพธิดาพาสเทลทำให้ชุดของ แอล วี ดูมีชีวิตชีวา ลุคไม่ซ้ำสุดๆ ต้อง thank you พี่แนนนิสไตลิสคู่บุญอะนางฟ้าแม่ทูนหัวที่ match แอ ล วี ได้ออกมาเลิศทุกลุคเลย เป็นอะไรที่ใหม่ๆ จนมันต้องตะโกนออกมาว่า total look นี้ของน้องลิซ่า มันไม่ใช่แค่การแต่งตัวค่ะ แต่มันคือ fashion statement ที่สะท้อนทั้ง ดี เอ็น เอ ของแบรนด์ บวกกับเสน่ห์อันเป็นเอกลักษณ์ในตัวตนของลิซ่า น้องน่ารักมาก นางฟ้านางสวรรค์ไม่ออมไม่หม่อม ไม่ซ้ำซากไม่จำเจเลิศเลิศปังปังปัวปัวสรุปแม่ปลื้มมากค่ะ คลิปนี้แอดขออวยไว้เท่านี้ก่อน เดี๋ยวคลิปหน้ามาเจอกันใหม่ แอดจะมาเก็บตกเบื้องหลัง Louis Vuitton Paris Fashion Week ให้เพื่อนๆได้รับชมกันอีกทีค่ะ ยังไงอย่าลืมเปิดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ด้วยนะ วีกับแอดในคลิปนี้แล้วก็อย่าลืมไป engage ในแพลตฟอร์มต่างๆด้วยนะคะ โดยเฉพาะใน ไอ จี และ Twitter X เพราะนี่เป็นครั้งแรกในประวัติศาสตร์ Paris Fashion Week เลย ที่จะนับยอดจาก X ด้วย Oh my god มันสำคัญมาก ให้รีเฟซและ mention แอคบ้านเบสกับแอคข่าวก่อนนะคะ เพื่อเปิดการมองเห็นหลังจากนั้นเพื่อให้ตัวเองไม่ติดเหลืองต้องขยัน mention ติดแท็กพิมพ์ไปอวยไปคำพูดต้องไม่ซ้ำอย่าแท็กอย่างเดียว สลับกลับไปโพสต์คุยเล่นกับเพื่อนๆบ้าง เพื่อไม่ให้ถูกมองว่าตัวเองเป็นสแปมนะคะ engage กันเยอะๆลิลลี่ทุกคนสู้ๆ เอ้าลุยกดไลค์กดแชร์และกลับมาเจอกันใหม่ในคลิปหน้า คืนนี้นอนหลับฝันดี ราตรีสวัสดิ์ค่ะ บ๊ายบาย
And you cannot save me, 'cause I don't need saving. It's everything I've been chasing, all here for the taking.